เอ้าบอยไงไม่ให้เป็นคู่กันไม่เออบนเวทีอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้คู่นี้อย่าหอมกันดีกว่าเดี๋ยวจะนี่ดีกว่านี่ทุกคนอยากเห็นนะพวกเราอยากเห็นไหม
นะ
อ่า
โอ้
แฟนคลับตอนนี้ทั่วประเทศไม่ได้มาดูแล้วว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งเล่นเกมอะไรจะมาดูว่าคู่นี้มาแล้วเขาจะต้องทำอะไรกันบนเวทีนะครับผม
ค่ะ
เอ่อเราจะให้ปกติใครบนเวทีใครหอมใครปกติ
เออ
ถ้าช้าถ้าช้าพิธีกรจะหอม แทนแล้วนะฮะ
ก็เปลี่ยนกันหอมครับ
อ่าเป็นกันหอมเหรอบนเวทีนี่แบบว่าพวกแฟนๆ
ครับ
เขาก็จะเชียร์เชียร์ก็จะเริ่มจากพี่บอยก่อนแล้วก็ค่อยเป็นแอนอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเชียร์ ตอนแรกๆคือตอนแรกๆว่าจับมือกันหน่อยสิอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆตอนนี้ถึงขั้นให้หอมกันบนเวที
ใช่ค่ะ คือคือตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดเราไม่หอมก็คือไม่ยอมให้ทำอะไรเลย เขาก็จะแบบหอมก่อนหอมก่อนไม่งั้นไม่ให้ไปไม่ให้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
หอม อ่างั้นตอนนี้สักหน่อยเอาฝ่ายชายก่อนมันจะได้ดูน่ารักหน่อยนะฝ่ายชายหอมฝ่ายหญิงนะครับ
หอมเล่นใช่ไหมครับ
ถอดครับถอดครับอย่าใส่เครื่องป้องกันมันไม่ค่อยถนัด เอาฝากเฟซคิวไว้ตรงนู้นก่อนนะครับวางมันจะได้มือไม้มันจะได้แบบโอ้ยแบบว่ากระปักปักกระจักกระจายมือไม้มันจะได้สะดวกนะโอเคพร้อมมันต้องไงท่าบอยมันไม่ได้นะบอยท่ามันคนจะหอมกันท่ามันอย่างนี้ไม่ได้นะบอย
ยังไงครับ
บอยอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ผมทำได้ครับ
โอ้ยเริ่มป้องกันซะแล้วโอเคพร้อม
ครับ
เอาทำท่าวางท่าไว้ให้ดีนะครับผม แม่ยกที่อยู่แถวนี้ใช่ไหมพวกแม่ยกแฟนๆไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ไป สภาพก็เป็นอย่างนี้เลยอ่ะดูกล้องจับจับนะครับนับหนึ่งสองเอาสามถึงหอมนะครับ หอมไปตรงแก้มตรงนี้บอยเพราะมือไม้ให้มันให้มันถนัดหน่อยเออ
อ๋อ นิดนึงใช่ไหมครับ
เรา ยืนอย่างนี้มันแข็งไม่มีเออมัน
อ๋อเหรอคะต้องทำยังไงคะ
นี่มือด้านนี้ไปตรงนี้เออนี่เป็นอย่างนี้มันมันท่าให้มันเออเออพร้อมหนึ่งสอง
อ๋อ
สี่ถ้าสี่ยังถ้าสี่ยัง
ต้องสาม
ต้องสามต้องสามรู้เยอะ
นี่หนูดีดจนแบบ ต้องตาม
โอเคหนึ่งสองสาม สี่ ตอนนี้แม่ยกปิ่นตกเตียงตกที่เรียบร้อยต่อไปเป็นฝ่ายฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายหญิงหอมบ่าววี โอ้ยหิว
บาวี บาวีกรุณาเก็บฟันก่อนนะคะ เศษ ถกได้
เออไม่ได้เดี๋ยว